ก็อย่าให้ เขาว่าเราเป็นคน อะไรคือคน คนคือกิริยาอาการของการคน ถ้าไม่คน ก็นอนก้น พอนอนก้นก็ไหม้ พอไหม้แล้วก็ กินไม่อร่อย มันต้องคนอยู่ตลอด คนให้มันวุ่นวาย ให้มันแตกกัน ให้มันเข้ากัน คนไปคนมา ต้องคนอยู่เรื่อยๆ ถ้าไม่หยุดคนก็ไหม้ก็ตกตะกอน <laughs> เขาก็เลยมาเรียกคนว่า คน คนคือความวุ่นวาย คนคือความสับสน คนคือยุ่งเหยิง วุ่นวี่วุ่นวายอยู่ตลอดเวลา ไม่จบไม่สิ้น เรียกว่าคน เรียกว่าคน ทักทายโยมทุกคนใน YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook นะโยมนะ อ่านชื่อไม่หมดต้องขออภัยด้วย อันนี้คือคน เอ่อ กิริยาอาการของความที่เราคน คนอยู่ตลอด แต่ถ้าเป็นมนุษย์คือผู้มีจิตใจสูงเงียบสงบนิ่ง ไม่วุ่นวาย อยู่นิ่ง มีศีลมีธรรมรักษาศีลรักษาธรรม อืม อยู่ตลอด เพราะนั้นคน คำว่าคนเนี่ย เขาจึงเปรียบไปเป็นกิริยาอาการที่วุ่นวาย แต่ถ้าจะเป็นผู้สงบต้องเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำก็เป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา เห็นไหม ในบทกลอนท่านว่าไว้ หลวงพ่อพยอมท่านว่าไว้ เนี่ย ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ไม่ได้เป็นมนุษย์นะ มนุษย์ก็คือผู้มีจิตใจสูง ใจดีใจงามใจสะอาดใจสว่าง ชื่อว่าเป็นมนุษย์ เออ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเราเป็นได้แต่เพียงคน เราจะเป็นคนหรือจะเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เราต้องถือศีลรักษาศีลแห่งความเป็นมนุษย์ ให้สมบูรณ์ ให้งดงาม อย่าทิ้งศีล ของตัวเอง ศีลห้าข้อ ทำไมต้องมีศีลห้า ทำไมต้องมีศีลข้อที่หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์น่ะ ทำไมล่ะ ศีลอื่นมีเยอะแยะ ทำไมไม่ บัญญัติศีลข้ออื่น ทำไมไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นศีลข้อที่หนึ่ง อ่า ตอบไปแล้วนะ ทำไม อ่า ศีลข้อที่สอง ทำไมต้องไม่ให้ลักทรัพย์อ่ะ ทำไมลักของเขาไม่ได้เหรอ ก็ขี้เกียจทำงานน่ะ ขอโกงเอาได้ไหม ขอยืมเงินเขามาแล้วไม่คืนได้ไหม เออ ขอเป็นคน ที่โกงกันได้ไหม ใช่โยมยูมิ หลวงพ่อมหาเทพ <laughs> ท่านมหาท่านมหาเทพอยู่ไหม หลวงพ่อมหาเทพอยู่ไหนเจ้าข้าตอนนี้อะไรเงี้ย เป็นบุญที่ได้เจอกันโยมแม่น้อยสาธุโมทนาเป็นบุญที่ได้เจอกับญาติโยม ทุกคนเหมือนกันนะเป็นบุญเหมือนกันนะ เออ อันนั้น ถ้าเราไป ลักของเขา ขโมยของเขาโกงของเขาแล้วก็ผิดศีลข้อที่สอง ศีลแห่งความเป็นมนุษย์เราละเมิดศีลข้อที่สอง ไม่ควร ท่านบัญญัติศีลข้อที่สองห้ามขโมยไว้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะสิ่งของของใครใครก็รักใครก็หวง เราไม่ควรทำลายฉกลักปล้นจี้ ซึ่งมันเป็นการทำลายทรัพย์สมบัติและทำลาย จิตใจทำลายทรัพย์เขายังไม่พอบางคนเขารักเขาหวงแหนทรัพย์ชิ้นนั้นเขาหามายากลำบากเหลือเกิน เราไปทำลายของของเขา เท่ากับทำลายจิตใจเขานะ เท่ากับทำลายจิตใจของเขา มันก็เป็น เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอ่ะใครก็รักของเขาอ่ะ ใครก็รักก็หวงแหนน่ะถูกไหม จึงมีการบัญญัติศีลข้อที่สองเอาไว้ว่า อทินนา ทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานไม่ลักไม่ฉกไม่โกงไม่ปล้นจี้ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตน ที่เขาเขาไม่ได้ให้ ฉะนั้นนี่ข้อที่สองนะทำไมจึงมีศีลข้อที่สอง สิ่งของของใครใครก็รักสิ่งของของใครใครก็หวงไม่ควรทำลายปล้นจี้ซึ่งเป็นการทำลายทรัพย์สมบัติและทำลายจิตใจซึ่งกันและกัน การที่เราจะฟ้องร้องอะไรเขาหรือเอาทรัพย์เขาที่เขาไม่อยากให้ เราก็ผิดนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ จะมีข้อตัวบทกฎหมายท่านได้พูดเอาไว้อยู่ สีเขียวมาอีกแล้วเอาไว้นั่นแหละ แปลกตาดี แปลกตาดี <laughs> โยมเป็นห่วงหลวงพ่อ เพราะว่าหลวงพ่อ เอ่อ นั่งทำงานอยู่ตรงนี้ แล้วระบบมันขึ้นมามันมันมันแก้ไม่ได้มันลุกไม่ไหวก็เลยนั่งไปก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบแล้วล่ะตอนนี้นะ นี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่ หลวงพ่อ อยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไร ยอมให้ใครว่าก็ว่าไป คนที่มีศรัทธานับถือเราจริงๆ เขารู้ว่าเราเป็นพระยังไง ยังไงเขาก็ยังนับถืออยู่ ก็อาจจะมีบ้าง คนบางคนที่มีปัญญาน้อย ใช้ปัญญาไม่เยอะ ปัญญาน้อยก็คือ นับถือศรัทธาไม่ได้นับถือศรัทธาด้วยปัญญา นับถือด้วยตัวบุคคล พอเห็นพระเสียหาย พอเห็นข่าวพระได้ยินข่าวพระ แต่ยังไม่รู้ความจริง เขาก็ ปัดความนับถือศรัทธาพระไปก่อน ก็ไม่เป็นไรโยม แต่ก็ยังมีโยมอีกมากที่เข้าใจ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเสมอ หลวงพ่อมหาน้อยก็ยังเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อมหาน้อย แต่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นหลวงพ่อมหาเทพ พระมหานรินทร์เทพนรินโทเป็นชื่อจริงนะโยมนะ เอาทำไมจึงต้องบัญญัติศีลข้อที่สาม ทำไมต้องบัญญัติศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อย่าประพฤติผิด ทางกาม อย่าประพฤติผิดในกาม คือ อย่าไปล่วงละเมิดลูกผัวเมียใคร เพราะอะไรทำไมจึงต้องบัญญัติศีลข้อที่สามเอาไว้ เพราะ ลูก หลานสามีภรรยาของใครใครก็รัก ใครก็สงวน ไม่ปรารถนาให้ใครมาอาจเอื้อมมาล่วงเกิน ซึ่งจะเป็นการทำลายซึ่งจิตใจของผู้อื่นอย่างหนัก แล้วก็ยังเป็นการทำบาปแบบไม่มีประมาณ ทำบาปแบบไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นข้อที่ที่สามนี่ ท่าน บัญญัติศีลข้อที่สามเอาไว้เพราะ ไม่อยากให้ใครไป ไป <coughs> อาจเอื้อมของรักของหวงของคนอื่น ไม่อยากให้ใครประพฤติผิดกามี เพราะเป็นการประพฤติที่ไม่ดี เป็นการประพฤติที่เป็นบาปเป็นกรรม ทำลายจิตใจคนอื่น ผัวเมียใครๆเขาก็รักกันเนาะ ถ้ามีมือที่สามยื่นเข้าไป ใครก็ไม่ยอม ฉะนั้นจึงเป็นอย่างนี้ ท่านจึงบัญญัติศีลข้อที่สามเอาไว้ ทีนี้ทำไมจึงบัญญัติศีลข้อที่สี่ ทำไมบัญญัติศีลข้อที่สี่ ศีลข้อที่สี่คือ มุสา หรือโกหก ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำลายความเชื่อถือของผู้ ของผู้อื่น ให้ขาดสะบั้นลง อย่างไม่มีดี ถึงแม้เดรัจฉานหรือสัตว์เดรัจฉานก็ไม่พอใจในคำหลอกลวง จึงไม่สมควรโกหก ทำให้ผู้อื่นเสียหาย เพราะนั้นการมุสาคือการหลอกลวง โกหกหรือขี้ปด หลอกลวงคนอื่น การหลอกลวง การทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูด ทำลายคนอื่นด้วยวาจา แม้แต่สัตว์เดรัจฉานนะโยมมันยังไม่ชอบ เอาโยมบอกว่าจะให้อาหารสุนัขตัวนี้ แต่โยมไม่ให้ใครเป็นคนหลอกลวง มนุษย์หรือเราเป็นคนหลอกลวงหมาตัวนี้มันรู้ ว่าจะให้อาหารมันมันก็รอรอแล้วรอเล่าก็ไม่ให้อาหารมันเลย สุดท้ายมันเป็นยังไง มันก็น้อยใจมันก็โกรธสิโธ่เอ๋ยเป็นมนุษย์ทำไมหลอกลวงฉัน ก็แค่ข้าวหนึ่งเวลาที่ฉันมานั่งรอตั้งนานบอกว่าจะให้ฉันกินข้าว กินอาหารก็ไม่ได้กิน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ยังรับรู้ในการหลอกลวงถ้าเราหลอกลวงเขา จึงไม่สมควรโกหกทำให้คนอื่นเขาเสียหาย เพราะฉะนั้นศีลข้อที่สี่บัญญัติไว้เพื่อรักษา ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน อย่าโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกัน ข้อสุดท้ายนะ ศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุรายาเสพติดเป็นของมึนเมา สิ่งเหล่านี้ดื่มบ่อยๆ กินบ่อยๆเสพบ่อยๆไม่ควรทำ กินบ่อยๆเสพบ่อยๆไม่ควรทำหรืออย่ากินอย่าเสพเลยดีกว่า แต่ในเมื่อเราเป็นมนุษย์เนาะมันก็ย่อมมีบ้าง ในเรื่องของ สุราเมรัยของมึนเมา เออมันก็ย่อมมีเป็นปกติ แต่เราจะอยู่ยังไงเราจะทำยังไง เราจึงจะเป็นผู้ที่ จะสามารถรักษาศีลเหล่านี้ให้ได้ ดีดี at home ไอ้เจ้า เจ้ามุ้ยบ่ ฟ้ามุ้ยบ่โอ้ยหลวงพ่อเลยบ่ได้ไปงานน้องสาวอาจารย์ประคู่เปเลย แม่ยายยงตายหลวงพ่อก็บ่ได้ร่วมบุญ น้องสาวประคู่เสียก็บ่ได้ไปร่วมบุญข่อยอยู่ญี่ปุ่น <laughs> ติดพรรษาค่าพรรษา เวลาออกพรรษาพอละถึงจะได้กลับ ขอแสดงความอาลัยเสียใจกับผู้จากไปนำเด้อ เออ อืม เห็นไหม ฉะนั้นแล้วการดื่มสุราเมรัยของมึนเมา เป็นพฤติกรรมที่ ที่ดื่มเข้าไปบ่อยๆทำให้เป็นคน จากคนดีกลายเป็นคนบ้าจากคนบ้ากลายเป็นคนบองคนเสียสติ ของมึนเมาเหล่านี้เนี่ย ดื่มเข้าไปก็จะไปลดคุณค่าของของความเป็นคนลง ลดคุณค่าของความเป็นมนุษย์ลงไป ใครต้องการเป็นคนดีมีสติที่ดี ดูแลตัวเองเป็นตัวอย่าง ของมนุษย์ที่ดีงามก็ไม่ควรดื่มสุรา สุราเป็นสิ่งที่ทำลายสุขภาพ และจิตใจ และความเฉลียวฉลาดเป็นปัญญา ถือว่าเป็นการทำลายตัวเองและผู้อื่นในขณะเดียวกันไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง คือข้อดื่มสุรานี่แหละ อืม เออ ครับนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรโยมทุกคนเลยณัฐว ณัฐวนัท โยมงามตา โยมงานงามตาคอน คอนโด อยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมโยม <laughs> นี่ รักษาศีลทั้งห้าข้อเหตุผลอะไร ที่ ท่าน ให้เราถือศีลรักษาศีลทั้งห้าข้อด้วยความบริบูรณ์โดยสมบูรณ์ เหตุผลอะไร โยมสวนีขอตัวไปวัดเจริญพร หกโมงครึ่งแล้วนะที่ประเทศไทย ใครจะไปวัดก็เตรียมตัวไปได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยมาฟังย้อนหลังของหลวงพ่อก็ได้ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมจึง ท่านจึงไม่ให้ดื่มสุราเมรัยของมึนเมา ไม่ให้ประพฤติผิดในการไม่ให้โกหกหลอกลวงตอแหล ไม่ให้ขโมยของใครไม่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วทีนี้นะ ประโยชน์ คำว่าประโยชน์ก็คือ อานิสงส์นั่นแหละ อานิสงส์ของการ เป็นผู้มีศีลทั้งห้าข้อคืออะไรรู้ไหม อ่าไล่ไปทีละข้อเลย ถ้าใครรักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จะมีอานิสงส์คือ ทำให้อายุยืน ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ รักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ มีอานิสงส์ทำให้เป็นผู้มีอายุยืน โรคภัย ไม่เบียดเบียน สอง ถ้ารักษาศีลข้ออทินนาทานห้ามลักทรัพย์ได้ ได้ประโยชน์อะไรรู้ไหม ได้ประโยชน์คือ มีอานิสงส์คือทรัพย์สมบัติที่อยู่ในความปกครองของเรา ทรัพย์สินเงินทองที่เรามีจะปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย จะปลอดภัยจาก คดีความเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ปลอดภัยเกี่ยวกับการถูกจ้องเบียดเบียนทำลาย นะ สาม ถ้ารักษาศีลข้อสามได้ ข้อกาเมได้ อืม โยมนึกว่ามาไม่ทันโยมสันสนีอ้าวอยู่โยมพัสลาโยมสุวรรณ พิมพ์ที โยมจิตตินันโยมแม่เหมย โยมทุกคนเลย โยมปริยาพร โยมสุวรรณพิมพ์ทีนี่แชร์รายการธรรมะดีมาก จนได้รับเครื่องหมายเป็นนักแชร์รายการธรรมะมือหนึ่ง <laughs> อนุโมทนาบุญเลยแชร์รายการธรรมะไปลงช่อง ลงกลุ่มลงอะไรเชย อยู่ดีมีสุขนะโยมนะนะโยมศรีพัฒน์ด้วย การแชร์รายการธรรมะก็คือการเผื่อแผ่แบ่งปันนั่นแหละนะ ถ้ารักษาศีลข้อที่สามได้ข้อกาเมได้จะมีอานิสงส์คือ ระหว่างลูกหลานสามีภรรยา ของเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ไม่มีผู้คอยล่วงล้ำก้ำกลาย ครองกันอยู่ด้วยความเป็นสุข นี่คืออานิสงส์ถ้ารักษาศีลข้อที่สามได้ ศีลข้อที่สี่ ศีลข้อที่สี่นี่มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เราจะต้อง ไม่โกหกไม่หลอกลวงคนอื่น พูดอะไรก็ขอให้มีแต่คนเชื่อถือมีความเคารพ คำพูดเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์เป็นที่จับใจ เป็นที่ไพเราะ ด้วยสัตย์ ความซื่อสัตย์ด้วยศีล ฉะนั้นนี่รักษาศีลข้อที่สี่ได้คือ แม้ว่าเราไปในไหนก็ตาม เราจะมีคนเคารพนับถือและเชื่อถือในคำพูดของเรา อย่างคงมั่นอย่างดี อย่างคงมั่นอย่างดีเลย อย่างคงมั่นอย่างงดงามโยมใน YouTube โยมปิยาพรโยมชูศรีโยมสายสุนีโยมบาสโยมป้าต่อย ไอ ดี โฟน จะจะอะไรนะเกษดาเกษดาเหรอ เอ่ออนุภพวิทูลรัตนา เยอะแยะเลยโยมอยู่ใน YouTube นะอ่านไม่ไหวนะขออภัยนะ โยมอารี ไดเกิลยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ <laughs> ยังฟังอยู่กันอยู่ ถ้ารักษาศีลข้อที่สี่ได้เราจะเป็นคนที่ไปไหนมีแต่คนเชื่อเชื่อถือเพราะว่าเราไม่โกหกหลอกลวงใครพูดจริงทำจริงมีคำสัตย์ ข้อสุดท้ายนี่นะ ถ้าเรารักษาศีลข้อที่ห้าได้ ไม่ดื่มสุราเมรัยของมึนเมา เราจะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด ไม่หลงหน้าหลงหลัง จับนู่นชนนี่เหมือนคนบ้าบอเสียสติ หาสติไม่ได้ ผู้มีศีลจะเป็นผู้ที่ ปลูกและส่งเสริมความสุข บนหัวใจของคนและสัตว์โลกทั่วไป มีสติปัญญาเฉียบฉลาดเหลียบเฉียบแหลมที่ดีงามเพราะว่าไม่ถูกทำลายด้วยสุราเมรัยของมึนเมา เนี่ย อืม หลวงพ่อตัวจริงใช่ไหมครับลิเกคณะกล้วยหอม ตัวจริงสิ <laughs> หลวงพ่ออยู่ที่ญี่ปุ่น อ่าลิเกคณะกล้วยหอมบรรจงศิลป์คืออย่างนี้ หลวงพ่อได้บนเอาไว้กับท้าวเวสสุวรรณว่า จะ คือตอนที่มีงานบุญใหญ่ในวันเกิดหลวงพ่อ ในวันนั้นนะมีฝนตกติดต่อกันเจ็ดวัน พอวันสุดท้ายที่จะมีงานใหญ่หลวงพ่อเลยขอ ท้าวเวสสุวรรณว่าปู่เวสสุวรรณ หลวงพ่อมหาน้อยขอ คืนนี้อย่ามีฝนตกนะเพราะว่าหมอลำคณะอีสานนครศิลป์เขาลงไงเราสงสารหมอลำหลวงพ่อก็เลยบนอะไรรู้ไหมลิเกลิเกคุณลิเกกล้วยหอม บรรจงศิลป์หลวงพ่อบนท้าวเวสสุวรรณว่า ถ้าคืนนี้ฝนไม่ตก พี่น้องประชาชนอยู่ลานวัดซอดแจ้ง อยู่กับวัดหลวงพ่อมหาน้อยซอดแจ้ง หลวงพ่อจะเอาลิเกกล้วยหอมมาเล่นที่ลานวัด มาเล่นที่ลานวัด ปรากฏว่า วันนั้นทั้งวันทั้งคืน เอ่อกลางคืน ฝนไม่ตกเลย ฝนไม่ตกเลย แสดงว่าท้าวเวสสุวรรณอยากดูลิเกกล้วยหอม <laughs> ฝนไม่ตกเลย ก็มองหน้ากันกับเจ้ายอดยอดมิวสิกอะยอดมิวสิกอะมองหน้ากันกับเจ้ายอดยอดมิวสิกอะมองหน้ากันแล้วก็พูดกับเจ้ายอดว่า อ้าว บ่แม่นหลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณนี่ เออปู่เวสสุวรรณนี่อยากดูลิเกกล้วยหอมบ่ ก็เลยไปบอกเอก เด็กชายสมรน่ะบอกเอกว่า ไปเตรียมติดต่อบรรจงศิลป์กล้วยหอมบรรจงศิลป์สิปรากฏว่า หลวงพ่อบอกว่าเอาลิเกกล้วยหอมมาแก้บนปู่เวสสุวรรณ เท่าไหร่ติดต่อมาสิเออ ปรากฏว่า พอเข้าพอพอพอหลังงานหลวงพ่อพฤษภามิถุนาไปไม่ฝนตกบุ๊บบุ๊บฝนตกกระหน่ำมากก็เลยเอ๊ะถ้าเอาลิเกกล้วยหอมมามาแก้บนนี่ลิเกคงเล่นไม่ได้เพราะฝนตก ทีนี้พอจะเข้าพรรษาก็ฝนตกนี่นี่พอมาเจอภัยสงครามชายแดน ไทยกัมพูชากัมพูชาอีกอะ ชายแดนไทยกัมพูชาอีกอะปรากฏว่า เอ่อการมีมหรสพอยู่ในเขตพื้นที่ที่เสี่ยงต่ออันตราย ที่จะตกเป็นเป้า ในเขต ชายแดนไทยกัมพูชานี่ มัน มันเป็นอันตราย ก็เลยเว้นไว้ก่อนฉะนั้นแล้วเลยเรายังติดแก้บนถวายปู่เวสสุวรรณพันล้านอยู่ ซึ่งซึ่ง จะต้องได้ เชิญ ว่าจ้างลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์ มา เล่นแก้แน่นอนแต่วันไหนกำลังดูวันอยู่นะ ลิเกคณะกล้วยหอมบรรจงศิลป์ถามว่าหลวงพ่อตัวจริงใช่ไหมครับ ใช่ เดี๋ยวหยิกหลวงพ่อดู เออเห็นว่าเจ็บ คอยเจ็บ ฉะนั้นไม่ใช่วิญญาณมานั่งเทศแน่นอนตัวจริง <laughs> ตัวจริง เดี๋ยวก็เดี๋ยวติดต่อไป ฝากนะโยมนะ ฝากนะโยมนะ บุญที่เราสร้างเราทำเนี่ย นอกจากบุญการให้ทานแล้วที่ได้บุญเนี่ยยังมีบุญรักษาศีล การรักษาศีลเป็นบุญที่ได้บุญมาก มากกว่าการให้ทานเพราะ บางคน บริจาคทรัพย์มันง่ายไง ก็เอาเงินไปให้บริจาคเงิน มันไม่ต้องอะไรมาก คนเมาก็ไปทำบุญได้ โจรก็ไปทำบุญได้ใครก็ไปบริจาคได้แต่บุญจะได้มากหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเขาว่ามีศีลหรือเปล่า ถ้าทานหรือการบริจาคนั้น เป็นทานหรือการบริจาคที่ได้บุญมากได้บุญจริงๆผู้ให้ผู้บริจาคหรือผู้ที่ ทานหรือบริจาคเนี่ย ต้องเป็นผู้ที่ มีศีล จึงจะทำให้การบริจาคหรือทำบุญ มันเพิ่มพลังแห่งบุญขึ้นมาได้ดีขึ้นผู้ให้มีศีลผู้รับมีศีลทานนั้นบริสุทธิ์เจตนาบริสุทธิ์เป็นองค์ประกอบของการทำบุญ ทีนี้ศีลทั้งห้าข้อเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ ถ้าเรา ได้ รักษาศีลหรือได้ถือศีลทั้งห้าข้อดีมาก ศีลทั้งห้าข้อก็จะส่งผลให้เรามีแต่ความเจริญในชีวิต เพราะการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้เนี่ย เป็นมนุษย์ต้องมีศีลบริบูรณ์ เราจะเป็นมนุษย์บริบูรณ์สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับอะไร อ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อมาพูดต่อ เดี๋ยวหลวงพ่อมาพูดต่อ พักสักครู่พักสักครู่พักสักครู่ อย่าลืมติดกัณฑ์เทศบูชาธรรม ร่วมบุญติดกัณฑ์เทศบูชาธรรม เป็นจตุปัจจัยร่วมบุญติดกัณฑ์เทศในการแสดงธรรมนะคุณโยมนะ บุญนั้นเป็นของเราเราทำเราได้ คนอื่นเขาไม่ได้ทำเขาก็ไม่ได้ได้กับเรานะเราได้บุญของเราเอง มันมีความสุขก็ขึ้นชื่อว่าเราได้บุญ
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี หก หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัยอันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด